วันแรกต้องเลือดสาด
เออแต่เออพูดถึงไอ้เลือดสาดเนี่ยแม่ เราต้องพูดถึง
ทอม
ทุกคน ส่วนตัวหนูคิดว่ามันไม่ได้น่าเกลียดต่อการที่เราจะพกถูกไหมเพราะเราก็ป้องกันตัวเองเราก็ไม่รู้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขาจะป้องกันอะไรยังไงถูกไหมคนก็จะมองคนขายจะมองแบบ
อืมอืม อืม อืม แบบมึงมาซื้อทำไม
เออร้านขายยาเนี่ยคนจำหน่ายยาเขาก็บอกว่าเอาไปทำอะไรอะไรวะเออซื้อทำไมหรอเออใช่ทางที่รู้อยู่แล้วว่าซื้อไปทำอะไรเข้าใจไหมอืมเราเด็กไปหรือเปล่ากับสิ่งที่เราทำเนี่ย
ซื้อทำไมหรอซื้อไว้ทำอะไรหรอ ก็ซื้อ เออเข้าใจ อืม
สวัสดีค่ะ Supanaree สตอรี่นะคะ
เฮ้
วันนี้เราจะมาคุยเกี่ยวกับ sex education เพศศึกษาและปัญหาของเรื่องพวกนี้
เฮ้ยยา พูดเสียงดังหน่อยค่ะ
งาน เบาไปเหรอ
เอออายพูดถึงเรื่องเซ็กก็เสียงเบาเลยเหรอ
อยากรู้ว่าแต่ก่อนเนี่ยเรื่องเพศมันแบบเปิดกว้างแค่ไหน
อุ๊ย ไม่ได้เลย <chuckles> พูดส่วนตัวเลยนะ อย่าไปบอกใครเรื่องอาม่าอากงห้ามไปพูดนะ
เออ
ต้องแอบ
อ่า
อันนี้ต้องแอบ เรื่องเพศศึกษาเนี่ยต้องไปแอบแอบเอา
อืม
จะมีแฟนก็ต้องแอบ
อืม
แต่ก่อนเขามีสอนปะ
ไม่ ไม่มี ก็มี
อืม
ไม่มี
แค่วิทยาศาสตร์ มีแค่คณิต เกษตร
อ่ะก็คือรู้ทั่วไปว่า
อ๋อ
ทั่วไป
อันนี้กับอันนี้ผสมกันแล้วเป็นเราอ่
อ่าใช่ใช่ใช่นั่นื
อ
า
เอง แต่ว่าถามว่าเขาจะมาสอนเรื่องเพศศึกษาสมัยเหมือนสมัยนี้หรือเปล่า
ม อืม
ไม่มีนะเพราะว่า
แต่สมัยนี้เขาสอนอ๋อแต่สมัยกูไม่นะเขาก็ยังไม่ได้แจกถุงยางอะไรเงี้ยอันนี้คือสมัย
มันก็ อ่าฮะ สมัยนี้แจกฮะสมัยตตอนหนูเรียนแต่มันก็ไม่ได้เปิดกว้างขนาดนั้นนะเดี๋ยวนี้มันน่าจะพัฒนาขึ้นแล้วไหม
ถ้าถามว่าในตัวแม่เนี่ยเราพัฒนาเราพัฒนาไปตามวัยของเด็กวัยรุ่น
อืม
อืม
แต่ถามว่าสมัยก่อนแม่พัฒนาแบบนี้หรือเปล่าไม่
อืม
เพราะว่าเราจะไม่บอกเรื่องเพศ
เป็นเรื่องน่าอายที่พูดเหรอหรืออะไร
เป็นเออ
จริงเหรอ
ประมาณนั้น <laughs>
อ้าวแต่ว่าเป็นเรื่องน่าอายที่จะพูดกับผู้ใหญ่อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
แต่ถ้าพูดกับเพื่อนได้
ไม่
อ๋อก็ไม่พูดเหรอ
ก็ไม่พูด ไม่ได้มาพูดว่าเออฉันไปจูบกับเธอนะ ฉันไปนอนกับเธอนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ไม่คือไม่ได้กล้าพูด
แม่ถามไปซาร่าดิกล้าพูดไหม
โอ้โหมีเวลาสักสามปีนั่งฟังปะ ซื้อถุงยางอนามัยซื้อยาคุมกำเนิดอะไรเงี้ยก็เคยไปซื้อ
ถ้า อ๋อเคยไปซื้อ
ซื้อส่วนตัวหนูคิดว่ามันไม่ได้น่าเกลียดต่อการที่เราจะพกถูกไหมเพราะเราก็ป้องกันตัวเองเราก็ไม่รู้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขาจะป้องกันอะไรยังไงถูกไหมคนก็จะมองคนขายจะมองแบบ
อืมอืม อืม อืม แบบมึงมาซื้อทำไม
เออร้านขายยาเนี่ยคนจำหน่ายยาเขาก็บอกว่าเอาไปทำอะไรอะไรวะเออซื้อทำไมหรอเออใช่ทางที่รู้อยู่แล้วว่าซื้อไปทำอะไรเข้าใจไหมอืมก็อยากรู้ว่ายุคแม่เนี่ยเวลาไปส่งไปซื้อนี่คือเขาก็เป็นอย่างนี้กันปะ
ซื้อทำไมหรอซื้อไว้ทำอะไรหรอ ก็ซื้อ เออเข้าใจ เออ
เมื่อก่อนเขาไม่มีมาวางแบบนี้นะ
อ๋อเหรอ
สมัยแม่นะ ก็คือมีแฟนคนเดียว ก็คือมีแฟนคนนี้ก็คือแต่งงานกับคนนี้ แล้วก็มีลูก ถ้าคุยกับสามีว่ามีลูก ฉันจะมีลูก สามสี่ คนเนี่ย คือแล้วคุมเลย หมอก็คือไปหาหมอ หมอก็จะบอกว่า เอาเนี่ยเรา
ทำหมันน่ะเหรอ
ทำหมันเลยนะ เราจะ เอ่อ ฉีดยาคุม คือเป็นยาคุมกำเนิดเมื่อก่อนนะนะ แต่ว่าเราก็จะมียาที่กิน
อืม
ข้อดีของสมัยนี้ก็คือเราไม่จำเป็นจะต้องคนนี้คนเดียว
อืม
คือเราอยู่กันไปก่อน
อืม
เราค่อย
ถ้าไม่ใช่ก็ค่อยเปลี่ยน
ค่อยเปลี่ยน
อือหือ
ก็คือเลือกคนที่ใช่อะไรอย่าง
อืม
อือ
เงี้ย
อืมแต่ถ้าเป็นสมัยก่อนบางคนก็จะเป็นครอบครัวที่แบบว่าเลือกให้เลย
หือ
ใช่ก็คือคนที่เราไม่ได้เลือกไง
อ่าฮะ
อืม
นึกออกไหม แต่เราจำใจจะต้องอยู่
อันนี้คือกินยาคุมใช่ไหมซาร่าคือ
ใช่
หนูกินยาคุม
กินเพราะว่า
ตอนแรกก็คือมีมีนั่นนู่นนี่แล้วเราก็เลือกที่จะกินยาคุมฉุกเฉินซึ่งหนึ่งยาคุมฉุกเฉินไม่ดีต่อผู้หญิงการกินบ่อยๆเพราะว่ามันทำให้ประจำเดือนช็อต
อืม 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 อืม
บางคนก็ประจำเดือนมาไม่หยุดบางคนประจำเดือนหายอะไรอย่างเงี้ยหรือฮอร์โมนผิดเพี้ยนอ้วกปวดหัวอะไรเงี้ยหนูอะกินแล้วเอ่อประจำเดือนมาสามเดือนจำได้ไหม
อืม อืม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  ตลอดเลยใช่ไหม
ตลอดตลอดเลยสามเดือนก็เลยไปหาหมอตอนแรก
อืม
เราก็เป็นอะไรวะใช่ไหมเราก็กลัวเป็นอะไรเราก็ไปหาหมอแม่พาไปนั่นแหละ
อืม เพราะว่าสามเดือนนี้มันก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ
เยอะนะสาม
ใช่
ปกติมันคือประมาณสี่ถึงเจ็ดวันก็
ถึงหนึ่งอาทิตย์ แล้วแต่คนใช่ไหมอืมหนูเป็นสามเดือนไม่หยุด
เออ ทุกวันอะนะแล้วก็เลือดเยอะทุกวันเลยปะ
ทุกวันใช่ก็เลยไปหาหมอหมอก็บอกว่าเหมือนมดลูกมันช็อตอะมันถูกยากระตุ้นฮอร์โมนเข้าไป
เออ เหมือนมันแหลกกันเนอะเหมือนอืม
เหมือนมันแหลกใช่จริงๆมันก็หายเองได้แต่ว่าหมอก็เลยบอกว่าใช่หมอก็เลยบอกว่าให้กินยาคุมแผง
อืม จะกินยาปรับฮอร์โมน อืม
แล้วก็กินกินกินให้เพื่อที่พอกินยาคุมใช่ไหมประจำเดือนมันจะมาตรงกันทุกครั้งถูกไหมถ้าเราไม่ลืมไม่อะไรก็เลยกินก็เลยนั่นแหละคือเหตุผลที่กินยาคุมซึ่งมันก็มีผลดีต่อมาคือมันคุมกำเนิดได้ประมาณหนึ่ง
อืม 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 อืม
แต่ก็ไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้สนับสนุนให้กินยาคุมเพื่อที่จะหลั่งในเข้าใจไหมหมายถึงว่า
อืมอืมอืม
ยาคุมมันไม่ได้ป้องกันโรคต่างๆที่มาจากอวัยวะของบุคคลใช่
อ่าใช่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 แต่ว่าเคยมีเพื่อนที่ใส่ถุงยางอะแต่ว่าก็ยังมีลูกนะหมายถึงว่ามันมีเปอร์เซ็นต์ในการที่
ใช่คือมัน มันมีหนึ่งเปอร์เซ็นต์อ่ะอืม
แต่ถ้าสมมติว่ารุ่นกูคือฝังยาคุม
อ่าฮะ
ส่วนตัวคือฝังไปเลยแบบกลืนฝังลงไปเลย
ฮะ
กลืนทางปากไม่ใช่ฝังก็คือผ่าแล้วฝังไปเลยเพราะว่าไม่ชอบมีประจำเดือน
อือหือ
ฝังแล้วก็ออกฝังแล้วก็ออกอยู่หลายปีอะ
อือหือ
จนตอนนี้ก็เอาออกไปแล้วเพราะว่าคิดว่ามัน มันควรมีเมนออกมาบ้าง
อ่าฮะ
เพราะว่าไม่มีพอเวลาไม่มีเลือดออกมานานๆเราก็รู้สึกว่าเออเรายังมีเลือดอยู่ปะวะ
อือหือเข้าใจ
เราเอา พอเราแต่ถ้าเอาออก เมนก็มาปกติเออ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นยายาคุมแบบฝังอะแต่ละคนก็มีฤทธิ์ไม่เหมือนกัน
อืม ใช่
บางคนก็เมนมาตลอดไปมีลองไป
จริงเหรอ หรอ
ใช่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 
หาอ่านได้มีคนหมออันนี้หมอบอกโทรมเหรอ
หรอหรอ แต่นี่คือไม่มาเลยนะไม่โทรมแต่แดกเยอะมาก
ก็ถือว่าโชคดี อ้วนบางคนก็ผอมลง
ใช่ใช่ใช่แล้วแต่คนแล้วแต่คน
ใช่
บางคนก็สิวขึ้น
แล้วแต่เอฟเฟกต์คนเลยแต่ว่า
ใช่ใช่
ใช่
ส่วนตัวแล้วอะ
อ่ะฮะ
กินแล้ว
อ้วน
พอง ใช้คำว่าพองเลย
แบบคุมผอมแบบคุมมันก็มีหลายแบบฉีดกินฝังแล้วก็มีห่วงคุมกำเนิด
ฝัง มันมีใส่ห่วงเคยใส่ค่ะ
ห่วงคุมกำเนิดอะรีวิวค่ะ
เคยใส่อืมมันเป็นห่วงยังไงสักห่วงจำไม่ได้แล้วอะแต่ว่าเคยใส่
เหมือนที่เคยเห็นมันจะเป็น
มันใส่ตรงไหนอะ
ใส่เข้าไปข้างใน
มันจะเป็นอย่างนี้ใช่ป่ะแม่แล้วเป็นแง่งเว้ย
จำไม่ได้แล้วว่าใช่ใช่ใช่มันเป็นข้าง
ข้างในไหนอะ
อย่างเงี้ยใช่อืม
ในจิบ
เหรอ
ข้างในร่างข้างในเราอ่ะอืม
ใช่
เหรอ
ใช่
อืมคืออันนี้มันทำให้ไม่เป็นประจำเดือนหรือว่าแค่คุมกำห่วงคุมกำเนิดเลย
น่า จำไม่ได้แล้วว่านานแล้วอะจำ
มันนานใครที่สนใจก็ต้องลองไปหาข้อมูล
เออแต่แต่ว่าชอบ ฝังก็ไม่เคยกินยาคุม
อือหือ
หมายถึงว่าไม่เคยกินที่มันเป็นเม็ดเม็ดเม็ดอะก็เลยไม่ไม่ไม่รู้
อืม กินแล้วมันหลงหลงลืมลืมด้วยอะ
ก็แต่ลืมก็ไม่เป็นไรปะ
เป็น
เป็นหรอ
อ้าวลืมก็ท้อง
ใช่ถ้าสมมุติว่าเรากินเพื่อที่จะ คุมกำเนิดอะเข้าใจไหมแต่หมายถึงว่ากินก็ไม่ได้แปลว่าจะไม่ท้องเสมอไปอะเข้าใจไหม
อืมอ่าเข้าใจ มันก็แล้ว
แต่เปอร์เซ็นต์การ
หมายถึงว่า
แต่
ใช่มันก็แล้ว
ท้องมัน
ป่ะ
มันก็มีแต่หมายถึงว่ามันก็จะมีคนที่เขากินตรงเวลาทุกวันทุกวันทุกวันก็
ก็มี เออ ใช่
แล้วมึงกินตรงเวลาไหม
ไม่ท้อง แล้วแต่อารมณ์เลยค่ะ
อ้าว
อ่า
แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับว่าเรากินในจุดประสงค์ไหนไงเข้าใจไหม
อ่าโอเค
อ่าแต่ว่า
ตอนนี้แม่ก็กิน
แม่ไม่แม่เคยกินค่ะ
ก่อนหน้านี้ที่แม่กินเพราะอะไรไม่ใช่เพราะว่าคุมกำเนิดใช่ป่ะ
ไม่มีเมนปะ
ไม่ได้คุมไม่ได้คุมกำเนิดแต่เรามีเป็นพังผืดเจริญผิดที่
ซี
อืม
อืม
หมอก็บอกว่าอ้าวอย่างนี้กินคือกินยาคุมไปเลยโดยไม่ต้องหยุดกินให้มดลูกมันแห้ง
เออ
อือฮะ
มันฝ่อแล้วไอ้ตัวพังผืดเนี่ยมันจะไปขยาย
ให้มันใหญ่
อืม
ตอนเออมันใช่ใช่
ขึ้นไปที่อื่นใช่ไหมอืม
นั่นแหละก็คือตอนที่ตอนนั้นที่แม่กินยาคุมแม่กินไปทั้งหมดหกปี
เออ
จะปวดท้องมากแล้วก็ท้องจะโตมากตอนที่ก่อนจะเป็นเมนท้องแบบใหญ่ๆเลยแล้วกดเจ็บกดเจ็บ
อืมอืม
แต่ว่าถ้าสมมุติว่าใครที่มีอาการหรือว่ามีอะไรแปลกๆเช่น
ใช่
กินนอกเหนือจากคุมกำเนิดหรือว่าหน้าใสอะไรก็ตามควรหาหมอไม่ใช่กินเองนะส่วนใหญ่แล้วเด็กจะไม่ค่อยกล้าพูดเรื่องนี้กับครอบครัว
เออ
หนึ่งอาจจะกลัวโดนด่าสองอายเหรอจะใช้คำว่าอายได้ไหมเอาง่ายคือกลัวโดนด่าดีกว่าเพราะมันเป็นเรื่องที่มันแบบ
กลัวโดนด่าว่าแบบมีแฟนเหรอ
เออเด็กเด็กอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ย
เหรอ
อืมตอนแรกก็ไม่กล้าพูดนะ
จริงเหรอไม่กล้าบอกแม่ใช่ไหม
หมายถึงว่า ใช่เพราะว่าแบบเหมือนที่เราคิดในใจเฮ้ยเราเด็กไปหรือเปล่ากับสิ่งที่เราทำเนี่ยเนี่ยซึ่ง
ว่าแบบ อืม จะสิบแปดแล้วนะ
อย่างที่บอกว่ามันไม่มีเกณฑ์วัดว่ามันควรจะตอนไหนแค่รู้ตัวเองว่าถ้ามันเกิดอะไรขึ้นอะเข้าใจไหม
ใช่
ก็คือว่าป้องกันไว้ก่อนดี
เราต้อง
ใช่
กว่าป่ะ
ใช่
ก็ save ตัวเองอะ
อืมใช
อืม
save ตัว่เองแบบว่าอายุสามสิบแล้วก็เออเจอผู้ชายปุ๊บขอแต่งงานเลย
โอ้โหโห
โอ้โอ้
ถ้า
ตาย
หมายถึงว่าเราขอผู้ชายแต่งงานเลยเหรอ
มีลูก ใช่
Will you marry me
อ๋อ
อืม
เก็บสิ่งไว้ชิงโชค
เก็บสะโพกไว้โยกคนที่ใช่อยากให้หลายๆครอบครัวแบบว่าเปิดใจ
เปิดใจ
มันก็ดีนะดีที่เปิดใจกับคนที่เราพูดไปแล้วเราสบายใจอะ
เออ เวลาเวลาแบบว่าแม่แม่รู้สึกไงเวลาสมมติว่าแบบลูกมาปรึกษาแบบเนี่ย
พี่เฟิร์นก่อนสิครั้งแรก
เด็กๆเลยอะ เพราะลูกคนแรกไง
ก็ตกใจดิเพราะเราคิดว่า
โห
โห
ทำไมอ่ะ
ตีนตั้งปีแล้ววะจำไม่ได้
นับ
ถามว่าทำไมอ่ะทำไมเขาไม่เก็บความรู้ความบริสุทธิ์ไว้อ่ะ
เนาะผมผมสาวพรหมจารี
เพราะพรหมจารีอ่ะกลายเป็นพรหมจาโบคือคือสมัยแม่เนี่ยพ่อแม่จะต้องบอกไว้ว่าคนแรกต้องเลือดสาด
เออแต่เออพูดถึงไอ้เลือดสาดเนี่ยแม่เราคงต้องพูดถึงเลือดสาดแล้วเลือดสาดจริงไหม
สาดจริง
เฮ้ย
แต่นี่เดี๋ยวคุยเรื่องแม่ก็ตกใจตัวเองว่าอีเหี้ยกูเป็นเมนแต่จริงๆแล้วไม่ใช่
อ๋อ
ก็อาม่าก็ดูก็บอกว่าอ๋อเลือดพรหมจารีแล้วก็เขาก็ทำหน้าไทย
เพราะแบบดูอ๋อเรื่องของ
เออ
ใช่ไหม
สาลี
เออ
แล้วบอกอ๋อ
อ๋อ
แล้วเราอ่ะอ๋อ
อ๋อ
น้ำแดงหก แกล้งแอป
แต่ว่ามันไม่ได้เลือดออกทุกคนนะ บางคนก็แบบออกกำลังกายอะไรเงี้ยมันก็ขาดไปนานแล้วเลือดก็ไม่ออกไม่ต้องตกใจ
อืม
ก็ คลิปนี้ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แค่มาเขาเรียกว่าอะไรเผยแค่ความรู้ที่เรามี
ไม่ที่เราเคยเจอมา
ที่เราเคยเจอและที่เรามี
เออ
เออใครอยากรู้ความรู้เพิ่มเติมอะไรก็ต้องลองไปหาที่มัน
ก็ไปหาเอาแต่ว่าวันนี้ไปแล้วไปเถอะ
อยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ได้นะคะทุกคน
บาย